วันก่อนผมพาแฟนไปกินปิ้งย่างเกาหลีแถวสุขุมวิทมา นี่ก็ผ่านมา 4-5 วันแล้วนางบอกอยากจะไปอีกหมูบ่มอร่อย ชื่อร้าน KBBQ บิบิมบับอันนี้ตักเองได้เลยนะ ใส่กุ้งดองลงไปอร่อยมาก นางบอกที่เนี่ยเขาดองได้เข้าเนื้อมากเธอ แล้วยิ่งเธอแกะให้ยิ่งอร่อยขึ้นมาอีกผมฟังแล้วอึ่งเลยอะอาหารเกาหลีที่นี่ค่อนข้างเยอะเลยฮะ และรสชาติอร่อยด้วย แล้วผมไป search มาแล้วฮะ พี่พนักงานเขาบอกเจ้าของเป็นคนเกาหลี แล้วเขาลงมือทำอาหารเอง ตอนนี้ผมกระจ่างเลยฮะเพราะรสชาติเหมือนเกาหลีแต๊ๆอันนี้ผมสั่งเนื้อมากินด้วย ribeye ใบพายส่วนท้อง ผมว่าทุกส่วนของวัวที่นี่มีเกือบหมดวิวย่างเนื้อมาร้อนๆทุกคนแล้วกินกับพิซซ่าชีสอันเนี้ยเข้ากันมากแล้วเมื่อกี้ผมไป survey มาที่นี่เขามีเครื่องต้มรามยอนด้วยนะ ปกติวิวไม่เคยเห็นร้านบุฟเฟ่ที่ไหนมีเครื่องแบบนี้เลย มาเรื่องหมูหมูบ้างฮะทุกคนหมูสไลด์3ชั้นสันคอหรือหนังหมูแบบนี้ก็มีทุกคนเอาไปย่างแล้วอร่อยมากหมูบ่มที่ผมเกริ่นไว้ช่วงต้นคลิปมาทุกคนที่นี่เขาเป็นเจ้าแรกเลยนะ ที่ร้านเขาจะมีแป้งเคบับแล้วก็ซอสทุกคนแฟนผมนางย่างหมูใส่ไปอีกเชื่อไหมนางล่อไป3ชิ้นนะแบบนี้แล้วพวกผักเครื่องเคียงที่เอาไว้กินกับหมูว่าที่นี่มีเยอะมากเลยนะอย่างไอ้กิมจิดองเปรี้ยวดองเค็มดองเผ็ดอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลยทุกคนผมก็ไม่